นี่คือดอกไม้ทะเลที่ชื่อเหมือนพืชแต่จริงๆแล้วเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง อยู่ในกลุ่มเดียวกับแมงกระพรุนและปะการังแต่จะมีฐานยึดเกาะกับพื้นผิวใต้น้ำ มีลำตัวทรงกระบอกคล้ายถุงมีช่องเปิดตรงกลางลำตัวที่เป็นทั้งปากและทวารขับถ่าย และมีหนวดมากมายที่เป็นอาวุธสำคัญ เพราะจะมีเข็มพิษไว้ใช้ล่าเหยื่อ ดอกไม้ทะเลมีมากกว่าพันชนิดสีสันหลากหลายทั้งแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินและม่วง เห็นแบบนี้น้องเป็นสัตว์กินเนื้อมักชอบกินแพลงก์ตอนที่ว่ายผ่านมาและปลาตัวเล็กๆด้วยการยิงพิษใส่แล้วจับกินผ่านปากที่อยู่ตรงกลาง และที่เห็นสวยงามพลิ้วไหวใต้น้ำแต่ส่วนใหญ่มักจะมีพิษถ้าเผลอไปโดนก็อาจจะคันแสบหรือเกิดผื่นแดงได้ จะมีเพียงปลาการ์ตูนที่อยู่กับดอกไม้ทะเลได้แบบพึ่งพาอาศัยกัน เพราะปลาการ์ตูนมีเมือกพิเศษป้องกันพิษจากดอกไม้ทะเลก็เลยใช้เป็นบ้านหลบภัยและหาอาหาร ดอกไม้ทะเลก็ได้ปลาการ์ตูนช่วยล่อเหยื่อมาให้กินช่วยทำความสะอาดและเพิ่มออกซิเจนให้กับดอกไม้ทะเล และที่สำคัญดอกไม้ทะเลยังเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและเป็นอาหารของสัตว์ทะเลบางชนิด ไหนๆมีใครเคยเห็นดอกไม้ทะเลสีอะไรกันบ้างเม้นมาบอกกันหน่อย